เราเดินทางมาถึงวัดเราทำโรงทานนะคะ วันนี้ เดินทางมาถึงวัดแล้วค่ะ ร่มรื่นร่มรื่น วัดป่า ไม่ใช่ผ้าป่าจ้า
กฐินหมดแล้วหมด
กฐินหมดยามแล้ว
กฐินหมดแค่เดือนพฤศจิกา
จ้าอันนี้ธันวาแล้ว
เป็นผ้าป่าผ้าป่าจะถึงโน่นแหละ
นี่นี่ยาวไปยาวไป เข้าไปข้างในหรือเปล่า เฮ้ย
โทรเอาเขาเข้ามาเบิ่งดู
ใครมา
หมูเตอร์น่ะ
จะมาจะมา อ้าวกำลังเข้าไป
กำลังเคลียร์
ข้างในนะคะ เพราะว่าเพื่อจะไปวาง อาหารที่เรามาทำโรงทานนะคะ
พื้นที่กำลัง
กำลังเคลียร์พื้นที่ค่ะ เย่เย่เย่มาถึงวัดแล้วนะคะ วัดป่าบ้านหัวขัวค่ะ แล้วมาแล้วมาแล้ว ยูทูบเบอร์ก็อยากเป็น <laughs> ทำบุญก็อยากทำ คุณหม้อ ว่าไงคะว่าไง จับหมอดีๆเด้อเพื่อนเบา
เออจับหมอดีๆโอเค
จับหมอดีๆโอเค โอ้โอ้ โอ้มีที่จอดไหมจ๊ะ อุ้ยคนเยอะอยู่นะ คนเยอะอยู่ เพราะว่าเขาจัดศาลาให้เราแบบว่า นี่ไงตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละค่ะ ที่เขาทำผ้าป่าเพื่อจะเท คอนกรีตรอบบริเวณนี้ละค่ะ ที่จัดหามานะคะ
คนคือบ่หลายเลย
เอาผ้าปิดจมูกหรือแมสนะครับไปปิดจมูกให้เพื่อนด้วย
นี่ค่ะค่ะ
ผู้ใดมาก็พูดกันมาคิด
บรรยากาศในงานนะคะบรรยากาศ โรงทานผลไม้ ผลไม้ผลไม้มีมะม่วง หน้าตาดีมากเลย ชิ้นกำลังก่อไฟอยู่นะคะ ทำอะไร หมี่กะ ที่ของเราค่ะ อร่อยไหมบูมกินอะไรเนี่ย <laughs>
เจี๊ยบค่ะ
มีกะทิค่ะ มีกะทิค่ะโรงทานมีกะทิค่ะ
มีกะทิจ้า
หน้าตาดีนะคะ หน้าตาดี นี่ค่ะ เก็บหลักฐานค่ะ
ขอถุงมือเนี่ยขอถุงมือนะอันนี้
จ้า เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ นี่ไง นี่ไง โอ้
โซเชียลใดนะบอก
นี่ไงค่ะ นี่ไงค่ะ ช่อง YouTube นะคะฮักอยู่ดอกค่ะฮักอยู่ดอก
ค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาทำโรงบุญค่ะ ขอบคุณโรงทานวันนี้ค่ะ
ค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
ข้าวมันไก่
อ้าวอาจารย์มันคือแตกแล้วนี่
เฮ้ยแล้วบอกถุงใช่ไหม
ต้องหาถุงมาเองค่ะ
ถุงมาเลยเดี๋ยวใส่ไข่จ้ะ
ว่าแต่ตามไว้หากใจอยู่ที่ เข้าสามแล้วคนดีใจบ่ลา มองเกมเรื่องว่า ให้ใจ เรียกบ้านเรียกเมือง ถ้าได้คนเมืองไทยสู้บ่ งานหลาย สา ที่ได้บ่นา
สโลกธรรมเมหิเจตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรจังเอวัง ธัมมังพลมุตตมังเอตาติสานิกาตวานัสสะภะธรรมาปะ
หลังเบื้องหลังของการทำโรงทานคือการเก็บกวาดทำความสะอาดจ้า ผู้อยู่เบื้องหลังค่ะ โอ้ยได้บุญหลายได้เจ้า ถ้า
น้ำบุญก็ได้เยอะกว่าเพื่อน
โขกโป๊กโป๊กตามคำขอ
ตาม ลูกพี่เอาแห้งเนี่ยลูกพี่โป้ไว้สละใหญ่ตามคำขอ
จัดไปค่ะตามคำขอจ้า ตาไหนอ่ะ